สวัสดีครับสวัสดีครับพี่วุฒิช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิจะพาทุกคนครับนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินครับวันนี้เราออกมาแต่เช้าครับเราจะไปฮะจะพาทุกคนไปที่วัดนางชีฉีหลินนะครับเป็นวัดฮะแต่ว่าไม่มีพระนะครับมีแต่แม่ชีฮะผู้ทรงศีลมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นนะครับเป็นวัดนิกายมหายานนะครับภายในวัดที่เราเดินเข้ามาฮะย่างก้าวเข้ามาเราจะเห็นครับนะครับต้นไม้เขียวขจีอุดมสมบูรณ์มากๆเลยครับเข้ามารู้สึกว่าร่มเย็นครับแล้วก็มีความสุขในการเดินนะวัดแห่งนี้ก็จะมีผู้คนเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ตอนเช้าๆก็คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเห็นไหมครับระหว่างทางเดินมาสองฝั่งฮะก็จะมีต้นไม้ครับมีไม้ประดับครับมีเรือนฮะมีการตกแต่งครับแถวนี้ฮะเขาตกแต่งต้นไม้ฮะต้นไม้ที่เป็นเขาเรียกว่าบอนไซครับเป็นไม้ดัดเป็นไม้ที่โคนใหญ่ๆอายุแต่ละต้นก็คงจะโอ้โหหลายสิบปีมากๆครับเขาเอามาตกแต่งครับเอามาดัดให้เป็นไม้แคระเป็นไม้บอนไซเนี่ยนะครับใส่ปุ๋ยบำรุงเข้ามาแล้วก็ดูสวยงามมากๆเลยครับเขาตกแต่งครับตามแบบของราชวงศ์ถังครับราชวงศ์ถังนะครับก็พี่วุฒิก็สายวนครับ เดินวนฮะอยู่ด้านนอกก่อนครับดูทัศนียภาพต่างๆดูสวนครับแล้วก็ดูตึกภายนอกครับก็จะเป็นตึกอพาร์ตเมนต์ครับเป็นที่อยู่อาศัยครับของคนย่านนี้ของคนรวยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นตึกที่สูงแล้วก็เด่นเป็นสง่ามากๆล้อมรอบฮะล้อมรอบของวัดครับเป็นวัดเก่าแก่วัดโบราณมีมาโอ้โหนะครับหลายร้อยปีนะครับเป็นวัดที่ทำมาจากไม้ทั้งนั้นเลยครับแต่เขาบอกครับไม้นะสถานที่แห่งนี้เป็นไม้ที่เขาเป็นศิลปะฮะเป็นช่างเทคนิคของชาวจีนนะครับ แต่ละส่วนนี้ไม่มีการต่อตะปูนะครับก็จะใช้ยึดกันด้วยลิ่มฮะลิ่มแล้วก็ไม้นะครับเป็นไม้เนื้อแข็งมีเสาเยอะแยะหมดเลยครับแล้วก็อนุญาตให้ถ่ายเฉพาะด้านนอกนะครับด้านในเขาไม่อนุญาตเข้าไปถ่ายนะครับแต่ว่าพี่วุฒิก็จะเล่าให้ฟังด้านในก็จะมีพระองค์ใหญ่ครับมีพระแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นรูปเคารพของผู้หญิงครับเป็นหลวงพ่อโตมี หลวงพ่อโตเป็นพระจีนนะพระองค์ใหญ่ๆครับนะก็เข้าไปกราบขอพรภายในครับภายในก็จะร่มรื่นเงียบสงบก็เดินเข้าไปข้างในก็ไม่ให้พูดนะครับก็ให้เดินเงียบๆเฉยๆก็ได้แต่ว่าคุกเข่ากราบขอพรครับเดินเข้าไปจากซ้ายแล้วก็วนออกมาด้านขวาครับภายในฮะก็จะมีอาคารทั้งหมด13อาคารครับก็เป็นที่พักอาศัยของพระภิกษุณีครับจากทั่วโลกที่เขามาจารึกแสวงบุญมาพักอยู่ที่วัดแห่งนี้ครับเขามานะครับก็จะมีภิกษุณีดังๆจากทั่วโลกมาพักกันนะครับหลายหลายท่านหลายๆองค์นะครับนี่คือบรรยากาศครับภายนอกนะครับเราครับก็มีโอกาสได้ถ่ายให้เห็นเฉพาะภายนอกอย่างเดียวนะครับภายในเขาไม่อนุญาตให้เข้าไปนะครับภายนอกก็จะมีสระน้ำครับก็จะมีฮะมีบ่อบัวฮะมีบ่อบัวแล้วก็มีไม้ดัดไม้ดอกฮะไม้ดอกหลายๆอย่างครับก็สวยครับสวยจริงๆครับมายืนถ่ายครับมาที่นี่ครับ มาเช้าๆหรือมาเย็นๆหน่อยที่แดดร่มลมตกซะหน่อยครับอากาศไม่แดดไม่แจ้งอย่างนี้นะครับไม่แจ้งอย่างเงี้ยก็มาถ่ายก็คงคิดว่าคงจะดีนะครับเพราะว่าวัดแห่งนี้เขาสวยครับเขาประกอบด้วยฮะเนี่ยเห็นไหมก็จะมีฮะต้นบอนไซฮะบอนไซคือไม้ยืนต้นขนาดต้นใหญ่ๆแต่ว่าเขามาปลูกในกระถางดินเผาเนี่ยหรือว่ากระถางสวยๆนะครับนะทำให้มันแค่ครับแล้วก็บำรุงให้มันออกดอก ทำออกใบมากิ่งก้านสาขาแล้วก็ตกแต่งก็มันสวยก็บรรยากาศครับถือว่ามาเที่ยววัดนี้ฮะก็มาจารึกแสวงบุญมาทำบุญมากราบขอพรแล้วเรายังได้ชมฮะได้ชมบอนไซครับบอนไซไม้บางต้นพี่วุฒิว่ามันอายุ 40-50 ปีก็มีนะครับเพราะว่ามันเป็นไม้เนื้อแข็ง ไม้ใหญ่แต่ว่าเอามาดัดให้อยู่ในกระถางกลายเป็นบอนไซที่สวยงามจริงๆนะครับพี่วุฒิก็ยังไม่เคยไปฮะสวนราชวงศ์ถังมันเป็นยังไงแต่นี่เขาบอกว่าเขาเลียนแบบมาจากราชวงศ์ถังครับเห็นว่าตรงด้านหน้าก็จะมีน้ำใสๆปลูกบัวฮะบัวนี่ก็เป็นสัญลักษณ์แห่งพุทธศาสนานะครับเพราะว่าที่นี่ก็เป็นนิกายมหายานนะครับโอ้โหบรรยากาศถึงบอกว่าดีจริงๆนะครับเดี๋ยวครับเราถ่ายในวัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพี่วุฒิจะพาฮะไปฮะด้านหลังของพี่วุฒิฮะก็จะไปที่นะครับเจดีย์แปดเหลี่ยมครับแปดเหลี่ยมสีทองปลูกอยู่ที่กลางสระน้ำครับสวยบรรยากาศดีครับวันนี้เน้นนะครับก็เรามาจารึกแสวงบุญมากราบขอพรแล้วก็เป็นจุดเซลฟี่จุดถ่ายรูปนะครับแต่เข้ามาในวัดแห่งนี้อย่าเสียงดังนะครับอย่ารบกวนการปฏิบัติธรรมของบรรดาแม่ชีนะครับหรือภิกษุณีที่เขาอยู่ภายในอยู่ด้านในนะครับเพราะยังเงียบจริงๆนะครับถึงบอกเข้ามาเนี่ยโอ้โหสงบเยือกเย็นครับนั้นรู้สึกว่าเป็นสุขมากๆที่เดินเข้ามาณสถานที่แห่งนี้ประกอบกับ ฮ่องกงเวลานี้อากาศก็เย็นฮะอากาศก็เย็นสบายๆทำให้เดินแล้วมันไม่รู้สึกร้อนฮะไม่รู้สึกร้อนก็เดินผ่อนคลายนะครับเดินมาเดินผ่อนคลายณสถานที่แห่งนี้เดินสบายๆชิลๆครับดูนู่นดูนี่ฮะเห็นไหมครับวัดเก่าครับวัดเก่ากับตึกใหม่ครับล้อมรอบกันมันเป็นองค์ประกอบที่ลงตัวกันนะครับเป็นที่ลงตัวแล้วก็สวยงามถ่ายรูปออกมาก็สวยครับด้านหลังของตัววัดก็จะประกอบไปด้วยตึกฮะตึกรามบ้านช่องอพาร์ตเมนต์ที่สูงเสียดฟ้าครับนะครับที่ณที่ฮ่องกงแห่งนี้ก็จะมีตึกสูงๆอย่างที่พี่วุฒิบอกนะครับมีตึกสูงๆอยู่แน่นขนาดไปเลยครับนะครับก็การเดินทางมาวัดนี้ก็เราก็สามารถ search ถามได้ครับนั่งรถไฟฟ้ามาฮะมาใต้ดินมาแล้วก็มาลงตรงไหนเดินยังไงครับมาง่ายครับสำหรับการที่เราจะเรียนรู้นะครับแล้วก็มาที่วัดนี้วัดนางชีครับฉีหลินแห่งนี้ครับเรามาดูฮะมาดูต้นไม้ดัดครับมาดูต้นไม้ดัดมาดูเนี่ยไอ้เรื่องดอกชมพูคล้ายๆเฟื่องฟ้าเนี่ยโอ้โหแต่ข้างในนี่เขาสุดยอดของไม้ดัดฮะนะครับบอนไซแห่งนี้ก็สวยจริงๆครับดูแล้วต้นแต่ต้นเนี่ยบางต้นนี่ต้นใหญ่มากๆเลยครับแต่สามารถฮะเอามาลงให้มันกลายเป็นไม้แคะไม้ดัดได้สวยครับแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ฮะไปที่เจดีย์ เจดีย์ทองกลางน้ำแห่งนั้นครับเขาจะเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่มรื่นนะครับร่มเย็นเป็นสุขครับ มาณสถานที่แห่งนี้เป็นสวนสาธารณะครับนี่สวนสาธารณะครับที่ติดกับวัดนางชีฉีหลินแห่งนี้นะครับ เดินสบายๆยามเย็นมานั่งผ่อนคลายครับ มาดูฮะมาดูไม้สีเขียวๆทำให้รู้สึกสบายอกสบายใจสบายตานะครับ นี่คือบรรยากาศครับของนะครับด้านหลังฮะด้านหลังจะบอกไม่ใช่ด้านหลังเนี่ยมันเป็นด้านหน้าฮะด้านหน้าแต่อีกฝั่งหนึงครับของวัดนางชีครับเห็นครับ ด้านนี้ก็จะประกอบด้วยอพาร์ตเมนต์อยู่ด้านหลังและประกอบกับเจดีย์แปดเหลี่ยมครับเป็นเจดีย์แห่งความสุขความเจริญครับความมีร่มเย็นเป็นสุขครับนะเขาจะบอกอย่างนี้ครับ เราก็มาฮะเข้ามาท่องเที่ยวณสถานที่แห่งนี้เราจะเห็นครับ ต้นไม้นี่เยอะมากๆเลยครับ เขียวขจีครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ฮะก็จะมีไม้ดัดครับเป็นไม้ดัดที่เขาตกแต่งขึ้นมานะครับตกแต่ง เรามาดูตรงนี้แล้วเรามาเห็นข้อความเขาบอกว่ามันเป็นการตกแต่งแบบสวนราชวงศ์ถังเนี่ยถ้าเกิดว่าของราชวงศ์ถังก็คงจะสวยสวยมากกว่านี้ใช่ไหมครับ อันนี้เขาเลียนแบบมานะครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นครับไม้ดัดเนี่ยถึงบอกว่าถ้ามาเย็นครับมาเย็นหรือมาเช้านะครับ ที่มันแดดมันไม่จ้าอย่างเงี้ยมาถ่ายรูปครับมันคงจะสวยงามมากๆ คงจะได้รูปภาพออกมาที่ดีนะครับ แต่วันนี้เรามาตอนรู้สึกตอนเที่ยงนี้แดดกำลังจ้าเลยครับนะครับ แต่พี่วุฒิก็มาถ่ายให้หมอเอามาฝากทุกๆ คนที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ นี่คือเนี่ยเห็นไหมจะมีสะพานไม้สีแสดเนี่ยทำจากไม้นะครับ นี่คือทำจากไม้นะครับ แน่นหนาจริงๆเลยครับ ด้านในก็เป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมครับอยู่กลางน้ำกลางน้ำเนี่ยมาเดินมานั่งเนี่ยผ่อนคลายอารมณ์ครับเป็นสวนสาธารณะด้านในนี้ครับนะครับ มาครับเย็นๆครับนะครับ มานั่งเงียบๆสบายๆครับ หรือมานั่งอ่านหนังสือในนี้ก็ดีครับ สงบครับณสถานที่แห่งนี้ไม่ว่าในวัดนะฮะหรือว่าณบริเวณแถวนี้ครับ ก็จะสงบเงียบดีดีจริงๆนะครับนั่นทำให้จิตใจเรานะ อยู่สงบครับไม่ฟุ้งเฟ้อนะครับ นี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศที่ดีมากๆครับ ของในเขตครับของเขตวัดครับ แล้วก็สวนหนานเหรียญแห่งนี้ด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศสวยสวยไหมครับพี่มุดมองแล้วก็สวยก็เลยถ่ายฮะถ่ายเอามาฝากทุกคนครับ ถ่ายกันแบบยาวๆ เหมือนอย่างทุกๆคนมาเที่ยวทริปกันด้วยกันนะครับ มาเที่ยวทริปกับพี่วุฒินะครับ เห็นไหมครับ นี่คือต้นนะต้น เขาเรียกว่าต้นมีตะโกด้วยมันมีคล้ายๆเป็นตะโกแล้วก็มีเฟิร์นอะไรเนี่ยนะครับ มันเป็นเงี้ยบอนไซบอนไซหลากหลายครับ ต้นอะไรพี่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นต้นของที่ประเทศของเขานะครับ ถ้าเกิดเป็นประเทศไทยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ดัดที่เป็นตะโกหรือว่าเป็นอะไรนะที่เขา ไม้ดัดมันมีก็หลายมีหลายชนิดครับนะ หรือว่าเป็นเห็นที่สวนจตุจักรเขาขายฮะก็จะเป็นต้นสนก็มีสนที่เป็นสนอะไรนะครับ ก็มีหลากหลายครับที่เขาเอามาดัดครับ ดัดแล้วให้รูปทรงสวยๆนะขายต้นหนึ่งแพงนะครับ ต้นหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะเห็นไหมครับดูโคนนะโคนนี่บ่งบอกได้เลยว่าเขาต้องมีอายุครับไม่20 30 40 ปีได้นะครับ แล้วก็ทำให้เป็นแค่ไปทำให้เป็นบอนไซครับนะ ถึงได้บอกว่าต้องใช้เวลาในการทำแล้วก็ต้องใช้ นะครับ ใช้ความใส่ใจในการที่ว่าจะต้องตัดแต่งออกมาถึงได้สวยเป็นบอนไซที่สวยสดงดงามขนาดนี้นะครับ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ แล้วก็ช่วยแชร์ครับ เอาไปให้คนอื่นเยอะๆนะครับ เพื่อว่าคนอื่นก็จะได้มามีคนมาดูคลิปของพี่วุฒินะครับ จะได้มีกำลังใจในทำคลิปต่อไปนะครับ นี่คือบรรยากาศครับของที่บริเวณครับ วัดนางชีฉีหลิน แล้วก็สวนหนานเหลียนนะครับ บรรยากาศโอ้โห สวยสดงดงามจริงๆนะครับ วันนี้ครับพี่วุฒิกราบสวัสดีครับนะครับ นี่ใกล้ๆพี่วุฒิก็ใกล้จะกลับแล้วครับ วันหลังๆแล้วครับ นี่คือบรรยากาศของหน้าวัดที่เราจะเดินออกมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินกลับไปฮะกลับไปที่ จิมซาจุยนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในเกาลูนเหมือนกันครับ วันนี้กราบสวัสดี